บ้านมั่นคงริมคลองเปรมประชากรชุมชนวัดรังสิตบ้านสวยคลองใสวิถีใหม่ชุมชนริมคลอง เปลี่ยนจากผู้บุกรุกเป็นผู้อยู่อาศัยอย่างถูกต้อง โครงการบ้านมั่นคง สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตจำกัดตั้งอยู่ที่หมู่ 7 ถนนเลียบคลองเปรมประชากร ตำบลหลัก 6 อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตามแผนแม่บทโครงสร้างพื้นฐานระบบคลอง และการพัฒนาชุมชนริมคลองเปรมประชากร ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2562 ชาวบ้านริมคลองเปรมประชากรบริเวณที่รื้อย้าย 628 เมตรสร้างบ้านใหม่และเปิดพื้นที่ให้กรมโยธาธิการสร้างเขื่อนระบายน้ำส่วนใหญ่เข้ามาอยู่อาศัยในช่วงการสร้างหมู่บ้านเมืองเอก เป็นที่ดินราชพัสดุกรมธนารักษ์ โดยรัฐบาลมีนโยบายพัฒนาคลองเปรมประชากร ซึ่งจะต้องรื้อย้ายบ้านเรือนที่รุกล้ำคูคลองเพื่อเปิดพื้นที่สร้างเขื่อนระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วม พร้อมพัฒนาที่อยู่อาศัยของชุมชน จากเดิมที่มีสภาพเป็นชุมชนแออัดบ้านเรือนทรุดโทรมสถานภาพบุกรุก เป็นชุมชนที่อยู่อาศัยอย่างถูกต้อง โดยจะมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวชุมชน พัฒนาสิ่งแวดล้อม และคูคลอง ทุกครัวเรือนผ่านกระบวนการรับรองสิทธิ เพื่อเข้าร่วมโครงการ เพื่อจะเปลี่ยนจากผู้อยู่อาศัยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นการอยู่อาศัยที่ถูกต้อง ด้วยการเช่าที่ดิน จากกรมธนารักษ์และปลูกสร้างบ้านตามแบบที่ได้รับการอนุญาตจากท้องถิ่นตามผังที่ได้ตกลงแบ่งปันที่ดินริมตลิ่งร่วมกันดำเนินโครงการจำนวน 210 ครัวเรือน การปลูกสร้างบ้านสหกรณ์เคหสถานที่จัดตั้งขึ้นจากสมาชิกชุมชน ในนามสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตจำกัด ส่วนการผ่อนชำระครัวเรือนละ 2,580 บาท ต่อเดือนระยะเวลา 20 ปี นอกจากนั้นรัฐยังอุดหนุนเรื่องก่อสร้างบ้านและยังมีงบช่วยเหลือเรื่อง ระบบสาธารณูปโภคค่าเช่าบ้านในช่วงรื้อย้ายบ้าน รวมงบอุดหนุนครัวเรือนละ 147,000 บาท ปัจจุบันชาวชุมชนบ้านมั่นคงริมคลองเปรมประชากร หลังวัดรังสิตได้เข้าอยู่อาศัยกันครบ ทั้งหมดแล้วทั้ง 210 ครัวเรือน